ถ้าเขาบ,บ,าเขาาบ่เหตบ่หาเ,เขาก็บ่หูเสียเหตจังใดๆเขาก็ต้องดิ้นลนุนอะไนะออกไป<า>อเอาความดูหมันนะเขามาเ่าเคยามว่าไปยัง้งว่ะโดยนอกกากตอบไปแบบตรงๆความจริงก็คือแบบเออไปล่างถ้วยห้เขาโดยเพราะว่าผู้คนว่าว่าเออเขาไปเหตแนวน้น,นนี่บด่ดีบ่เนกากบ่เคยแบบคิดหลบคือข้าเจ้านอกจะจะขิดบวกว่าเออพวกอันพวก เจ้ามีไปกับว่าไปพอคอยบ่มีคอยก็ต้องดิ้นร่ว่าวนที่ว่าขเฮาแบบในสิ่งบ่ดีแมนบ่เพราะคนอื่นเขาบ่ได้มาเลี้ยงดูเฮาเฮาหามาด้วยนำเหือนำแหงของเฮาเองแล้วเฮาก็ภูมิใจโดยกาบสบายดีสบายดีสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเอฟซีกันเบิรตสุขุสุขคน วัดสุองสุบอนเด้อพี่น้องเอ้เนาะโดยมือนี้ก็มาพบมาพ่อกับบ่าวพามีอีกแล้วพี่น้องเอ้มาพบมาพ่อมือนี้เนาะบ่าวพามีเขามหาน้องม่อมพี่น้องเพราะว่ามือนี้เป็นมือวันอาทิตย์เนาะพี่น้องเนาะเขามหาน้องสาวก่อนเพิ่นเป็นลูกสาวของลุงน้อยปลามุกพี่น้องเอ้เนาะโดยมือนี้ก็เขามหาเพื่อนกะทั้งน้องสาวกับมาเยี่ยมพ่อแม่บ่หรือว่าจังไดพี่น้องเอ้เพราะว่า าพาพมีกะได้ยินคร่าวๆว่าน้องเพื่อนมาหาพ่อหาแม่เนาะพวะว่าน้องเพื่อนกะอาขาวงหา้าวงฮี่ยนันพ่อแม่พี่น้องเลยเนาะก็คือทางน้องสาวนี่กะหาเงินหายังโดยตัวเองเนาะพอว่าน้องเพื่อนไปหารับจ้างร่างจานะอะไก็ไปหัดจ้างทั่วไปอะไรพี่น้องเลยเนาะพวะว่าหาเงินส่งเจ้าของนิเฮียนไปอยู่น้ำป้าพี่น้องเลยโดยวันนี้ก็สิมหาเพื่อนเนาะพอว่า ได้ยินเขาว่าน้องเพื่อนนี่สิมหาพ่อแม่อีกแล้วพี่น้องเพราะว่าวันเสาร์วันอาทิตย์ขะน้องบ่ได้ไปเฮ็ดเวียกล้างจานล่างยางก็สิมหาพ่อแม่เนาะป้าจะไรก็เข้าไปหาน้องเพื่อนนํากันพี่น้องเ้ยโดยเนาะพี่น้องตอนนี้บวพามีก็ได้มาหออเทีอนหอดซ่านของป้าหมุกกับลุงน้อยแล้วพี่น้องเ้ยเนาะมาคือเงียบซฉยหมอยแทะบ้านอันต้นกระทันนี่พี่น้องเ้ยมีคนอยู่อยู่บาะหรือว่าจังไ๋เนาะเห็นแต่น้องสาวนั่งอยู่พี่น้อง พาโถเขามากะสะอาดสอ้างคี่เก่าพี่น้องนอเนาะเพื่อนชานเพื่อนนานพักเพิ่นก็นเริ่มเคี้ยงงามเลยพี่น้องเลยวันนี้เขามาหาทางอาน้องมอมพี่น้องเลยมาแต่เศร้าฝนบ่อหน้องล่ะนี่สบายดีละด่ะสดีมาแต่เศร้าฝนบ่อรือไหมจังเลยมาแต่มูม่บ้านนี่อมูอ่บ้านนี่ก็บริขามาหาเพื่อนซ้ำพี่น้องเลย วันนี้พ่อกับแม่ไปใช้สนามคือเงียบแท้อ่าพ่อพ่อไปไปนอกอ่โดยโดยโอ้พี่น้องเลยพี่ได้เตียงใหม่สะอาดงามแท่นี่เนาะโดยอะล่ะไอซื้อขนมมาฝากโดยขอบใจโดยโอ้ยไอยับขึ้นไปเทิงก่อนก็ได้ละโดยคือมาแต่ว่านนี่บ่าน้องโดยเออพาไปหับวานนี่ค่ะ พอไปหาบหมบื่อวานนี่พอไปหาบโดยเอาเพิ่นเอารถยังมาไปหาบจ้าห์ละเอารถจักเออยลาตีเออเพิ่นยืมของน้องลาตีไปโดยครับโอ้ทางป้ามาอะไรพี่น้องเอ้ยสบายดีโดยสบายดีแม่ป้าอันมาซอยเรียกพ่อแม่เนาะล่ะเนาะโดย,โดยมานั่งพี่ก็ได้แม่ป้าโดยมานั่งกับน้องหมองพี่ยับไปพุ่นก็ได้น้องล่ะ ลูกมาซอยแล้วก็แ <teenagers> บ <Natural Four> ่งเบาเลยเนาะไม่ป้าเนาะเออแบ่งเบาแหละโดยได้ย่างกินตอนเที่ยงมื้อนี้ฮะน้องล่ะลาบหมูโอ้ได้ย่แซ่บแปรอันนี้เอามายใช่อันนั้นไปชืดตลาดเออไปตลาดฮะก็มาบ่โดยไปตลาด่นี่พุ่นละโดยโดยซื้อมันจังมันลายรเลโดยซื้อมาลาบเองมะนงหม่อมบ่ลาบฮะ ดับกันดับน้ำกันกับแม<อ> <laughs> ่โดยโดยเมื่อนี้ซอยยังแม่แล้วน้องหลักมื่อนี้ฮะไม่ล่ะตื่นเศร้ามากอะหดพักซอยเพลินแล้วกะ็ตักน้ำ้างถ้วยหนึ่งเขา่า,อ,า,อ,าอีก <laughs> ยังไงเลยอ่าถือว่าซอยพ่อแม่แบ่งเบาเนาะป้าเนาะคือน้องมองพุ่นมาซอยวั็นสาวันทิดนี่เบาบ่แม่ป้าเบาแม่ป้าบ่ราะเหตุยังเด้โดยมีแต่ลูกสาวเนาะโดย โดยถือว่าน้องเพิ่นมาเมื่อก่อนนะก็มาวันเสาร์กับวันอาทิตย์นะล่ะเนาะมาซอยพอกับแม่ขคืนเพื่อนเมื่อนน้านะวันเสาร์กับวันอาทิตย์บ่ปะึ้นวันเสาร์ึืนวันเสาร์โดยโดยคืออันเมื่อนน้านะน้องหล่าเจ้าเจ้าได้ไปเหตุเวียกยังแน่ปัดนี้เฮียนแน่ก็หาเหตุเวียกนําบ่เฮียนแน่แล้วก็ไปล่างถวยแน่เฮียนแน่ไปล่างถวยแน่เอาน้องหล่าเอาเวลาได้ะลางค่ะน้องแบบเวลาเขาเลิกกันเนาะเฮากะ เอาเวลาต้นเทียกน่ะไปล่างให้เขาแลากก็จังมาเฮือนมาเฮือนแล้วกินข่าแล้วก็จังไปรงเฮียนแต่ละมือแบบนั่นบอน้องโดยคือทางน้องหลานนี่ห้าเวลาอันต้นเทียงไปล่างถ้วยโดยตน้นแรกก็ไปต้นแรงก็ไปโดยอ้าวคืออันแบบเลิอกองเฮียนต้นเทียงแล้วไปล่างบ่โดยแมน you, เออแลวก็ตอนแรงกับเลิกองเฮียนแล้วก็ไปอีกประมาณนี้บ่คือน้องหลานนี่ไปล่างถ้วยอันแบบเป็นอาหารมื้อรือวันยังไงล่ะ เป็นห่านอาหารโดยนองลาคือพันไหเป็นวันบอกคือจะไปตอนเที่ยงอะไก็ตอนแรงพันไหแบบได้ฮะนนองเพันไหวันเสาร์พันวันเสาร์พันน้องพี่น้องคือบ่อหอดทุกสิบบาทซ้ำเนาะโดยอ่าประมาณเพราะว่าเขาเหตุอันตอนเที่ยงเด้ดประมาณสี่สิบบาทเนาะอะไระเป็นเงินบาทออคือเจ้าก็ต้องอ่าญาติเวลาตอนเที่ยงแมนโอ้ท่านเฉยบริษัทน้องล่างฮะท่านเพราะว่าเขาเฮียนหนึ่งมงคึง เขางเฮียนหนึ่งโมงครึ่งโดยแหลบันนีเจ้าเลือกตอนเที่ยงจังโมงะเลือกสิบสองโมงตรงโอ้ต้องใส่เวลาี่แบบลายติมบ่ถวยค่ะกะแบบถ้าเท่าแบบตั้งใจเนาะเอาแบกะเขียวล่างยังนะให้มันละเอียดโดยโดยแหลบันนีตอนแรงกะไปล่างอีกจังโมงบอดีมาประมาณหกโมงหกโมงแต่ละมือจะมาฮอนองเฮีอาเมานอเฮือน โดยพีนนนแบบ่น้องเลยเนาะถือว่าอันแบบย่างโบราเมื่อหดเฮือนสำอนางบ่เขาเลิกโรงเรียนแล้วเขากลาไปเลยประมาณนั้นเลือกโรงเรียนแล้วกลไปล่างถวยโดยเพิ่นกระจายเลยบ่กเลยว่าเอาเป็นเดือนนั่นแหะเขาเอาเป็นเป็นมื้อเดียเพราะว่าเขาล่างถวยเพิ่นแล้วเพิ่นกระจายเงินในเขาโดยแสดงว่าตอนเศร้าในประมาณอาตอนเที่ยงในเศร้า,าบาทตอนแรกในเศ้าบาทเนาะแล้วก็เป็นเศ้าพันบ้านเฮ้า ໂດຍພີ່ນ້ອງເອີ້ y ຖືວ່າວนึง40บาทບໍ່ບໍ່ຮອດວັນເນາະສົມມຸດວ່າຖ້າວ່າບໍ່ໄປຮຽນນນນນພີມໃຫ້ບໍຮດມມນາພມພພີມຫ້ອນຮົາເຮັດແຄ່ປມຂ່ດພນົາເຮດຕງແຕ່ງນານດ โดยถือว่าเป็นคนที่ดุมันขยันน้อ,นองหลานเนาะาว่าบ,าบริหตุกับบุหูสีหาจังใดน้องนางเนาะถ้าบริหิทเขากับมบมีบอมีเงินใจค่ะเฮียนั่นแหละโดยเพื่อนจะเก็บตลอดบ่นางหรองหือว่าอย่างไรเพราะว่าาว่าหน้ามืดก็ต้องเก็บเงินาว่าทองแย่งมืดก็ต้อง,ง,งเก็บเพราะว่าที่ว่าเฮ้าใสอันเก็บขยะเลยอีหย่างครับบตรงยางสีดำแล้วก็จะออกกันประมาณนี้ในห้องนอกนี่มีจะคนก็อสาหาคนเซ็งแล้วบ่เดย์สเนี่ยบ่โดย เซงบางวิชาบางวิชากันยังลอ,อ,องลาชนมากจะได้ที่เท่าไรฮะเดือนเดือนนี้หรือเดือนสิบเอ็ดเดือนนี้คะแนนยังไม่ได้ออกเดือนสิบเอดเอเดือนเดือนก่อนนี่ใช่ละที่หนึ่ง <laughs> ที่หนึ่งโอ้พี่น้องเลยเนาะได้ที่หนึ่งก็ <laughs> ได้มกซิปตลอดเพราะว่าบา,บางวิชาก็าได้บนังบางวิชากาไ็ได้ได้ถ้าบอลลูดกับ บ่มีมาคบคะแนนเนาะ<อ>มีแต่มาแปดมาเจ็ดไปคือโดยเดียวมือหนาเนี่ยจะต้องเอาทงมาให้อายเบิ่งเดอ้อทงปึ่มเดอ้อโดยแต่แบบมีทงปึ้มนี่อันอัน,อนบอนดับปันใดได้เนาะพี่น้นองเนะาะบบดเสาเสาหนาเนาะจังเบิ่งน้ากันพี่น้องเลยว่าเพื่นเฮียนเก่งสําไดเนาะคือแบบบ่เคยขาดนอนนังเนาะโดยจําเป็นเท่าไดกับบ่ประมาณแบบมีเียกจาเป็นก็ต้องขาดในโดยโดยละผัก กระบอกเพิ่นประมาณนี้โดยอะไรก็ถ้าว่าบทจําเป็นก็คือไปทุกมี่ไกลเติบบ้องเฮียนน้องอันเจ้าองเฮียนอ่ะเฮือนน้องจากคงเฮียนน่องละก็ก็ใกล้อยู่กับบอกใกล้ปันไดไกลอยู่บอไปกันไดน้องเพิ่นก็ได้โดยโดยกระย่างไปห่ดล่ะย่างไปหงมื่อเช้าบ่แม่นคงเฮียนที่บอกคอยไปส่งน้องมวยหัมโบแม่นคงเฮียนตอนนั้นแหลยไกลเติบได้พี่น้องเลยเนาะ อะไรคือไปจนคําจนมืดบ่อนางแบบมาพอว่าเพื่อเจ้าสิแล้่ล่างถั่วแล้วเนาะปังมือก็เคยบ่อแบบประมาณหอดเจ็ดโมงในหอดบ่ก็ก็ยังหอดในเพราะว่าเข้าไม้ยางดิเจ้ายางโดยคือถั่วในบังมือก็ไล่บ่อนางมางเถื่อนบังมือแบบแขกเขาไล่กับไล่ถั่วบังมือมันกับบ่อลายโดยก็แล้วแต่ว่าแขกมือเิ่นคลายได้ก็มือเิ่นคลายบอดีปันได้ประมาณนี้เนาะ คืออันห่านก็ห่างจากเพื่อนเจ้ากับไปใกล้เติบประมาณนี่บ่นั้นโดยเพราะห่านอยู่เทิงเดเือนแถวอยู่หลุ่มไปเคยอยู่บ่ย่านเวลาย่างมาทันนี้เนาะกะแบบมันกะเย็นเย็นทางหลังเออเย็นเย็นจะใต้ยังสมานน่ะกลางคืนนะโทรศัพท์โทรศัพท์โดยโอ้ถ้าวัดได้ย่างลวก็จะโบเลียวหลังย่างเลยโดยคือมีมีเพื่อนคนอยู่บ่แถวนั้นนะล่ะก็มีอยู่แต่ว่าเขาจะแบบ คำมาแเ้วก็เขาจะเงียบอประตูประตา่างอีกยังคะนะโดย,ยเปียวกประมาณนี้บอกมันจะเปียวอยู่ทางเดียวคือทางตอนแยกไปเฮือนนั่นแหละซ้ำแยกประมาณนี้แต่ว่าบนเฮือนหนึ่งมันเป็นเฮือนห้างเด้โอ้บนทางสเสียวนะมันเป็นเฮือนห้างบ่มีพายุแล้วโดยกยา,กายกก่านก้าอดนองหลาเนาะอย่างใดกะอย่างใดกะมีหญ้าแหงกระเลนเคยบอกแลนแบบว่ามาแบบย่านแห่งวันสิ้นนี่เคยบอกแบบแลนได้ แต่บเลียวลังได้เออคือแบบย่านมาซีซันเนาะโดยแต<ด>่ว่าโดนๆไปกะส่วนไรกก็บอย่านดอกพีอ่ะส่วนแรกน้องย่านคนไรกว่าเออแม่แ้วเพราะว่าเขาเป็นแม่ยายนิง่งเนาะป่าเนาะก็<ด><ด>มีแต่ระวังเดอน้องเด้อเพราะว่าโดยเฮาย่างเนาะคันว่าเฮามีอ่าหลดมียังันะกับพ่อซีได้อันไว้แน้เนาะป่าเนาะอั<ห>นนี้ย่างหมู่ดิฉัน้องหลามีมีหมู่เคยไปล่างน้ำอยู่บ่หรือว่าจังใด กะบ่เคยไปผพ้เดียวอ,อ่าคือมู่นอกนี่เพิ่่นกับเพื่อนกับ่ได้ร่างเพื่อนกับ่บเคยเนาะแม่งถ้าจะแบบโบเคยร่างถวยนอกกากแบบโบสวนแล้วก็ไปคนเดียวเออประมาณว่าว่าแบบง่ายๆซะเพิ่นกับแบบพอแบบมีเงิน,นมียังแน่พอแม่พเพื่อนประมาณนี้นะอ่าอะไรกับโบมียังเดสถาน,าน่คขอบควเฮากับ,าบเป็นแนวนีเด้โดยถ้าเขาบ่เหตุบ่หาเขากับ่บหูเสียเหตุจังได้เด้เขาก็ต้อง ดิ้นลีนยังประมาณนั่นโดยคือต้องขาดที่ว่าขีข้ขานให้ได้ประมาณนี้เนาะเอาความแบบเอาความขีขข้ขานขนะี้ขานออกไปเอาความดูมันนะเขามาเฮาตลอดโดยความความย่านก็คือว่าย่านก็นจําเป็นนนาหละเนาะ,นาะ,นาะโดยเพราะว่าคขนาเฮาโบเห็ดกับโบได้ประมาณนี้นะเ,เคยแบบมานั่หมู่อยู่บอ่อหมู่ก็ถามบ่เป็นยังอันเจ้าคือเห็ดโตคือมากกังคำกางคืนหมู่ก็เคยว่าวอยู่บอ่อหมู่ก็เคยท้าว่าไปยังว่ น,อกกน้องก็ตอบไปแบบตรงๆความจริงก็นคือแบบเออไปล่างถั่วแห้เขาโดยเพราะว่าผู้คนว่าว่าเออเขาไปเห็นน,นั่นแล้วนี่บอดีบอด้บ่น้องบอ,อกเคยแบบคิดลบคือข้าเจ้านอ้องจะคิดบวกกว่าเออพวกอันพวกเจ้ามีไปกับว่าไปพอคอยบ่มีคอยก็ต้องดิ้นรนประมาณนั้นแมนแมนคือ,อมูนี่สีถามว่าอันประมาณว่า อาเจ้านีไปใช้ประมาณนี่โตนีไปไปเห็ดยังประมาณนี้เนาะ<ด>เ,เคยบอกว่าว่าโตโบอายบอกอบมาลัางถวยเป็นบุษราชนีเคยบ่นางบอบเคยอายก็เลยตอบนไปจังซี่บอก<ด>เพราะว่าเฮากับภูมใจเนาะที่ว่าเฮา,าคือจะว่าะอะไรบบเคยท่อประมาณนี้<ด>เพราะว่าเฮาภูมิใจในสิ่งที่เฮาเฮาเห็ด<ม>เฮาเห็ดแล้วสบายใจเลยกับเฮา หาโดยตัวเองโดยเพราะว่าคนที่ว่าเฮาแบบในสิ่งบ่ดีมันบอกเพราะคนอื่นเขาบ่ได้มาเลี่ยงดูเฮาเขาหามาด้วยน้ำเหื่อน้ำแห้งของเฮาเองแ่ล้วเขาก็ภูมิใจโดยถึงว่ามันสิได้หน่อยน o l ะเนาะโดยแต่เขาก็ยังภูมิใจในสิ่งที่เขามีโดยโดยถึกเลยพี่น้องไอ้น้องเพิ่นว่าเนาะก็คือเพิ่นก็จะคายตลอดน้องกับต้องไปล่างทุกมือน o l ะเนาะแม่ก็ต้องไป ต้องาติเวลาพี่น้องเลยหายากเลยเนาะเธาต้องแบบแบ่งเวลาให้ตัวเองให้ได้คือแต่ละมือนี่น้องจะแบ่งเวลาแบบได้แน่แต่ละมือเพราะว่าเตื่นสมาชิมในแมนปอเนาะก่อนนองสิไปอรงเรียนเนาะต้องลุกหนึ่งขาก่อนแล้วก็หนึ่งข้าป้าแล้วก็ล่างถ้วยปัดเพื่อนแล้วก็ลงไปเกลเป็ดแล้วก็ขึ้นมาแล้วก็จังซวยเข้าประมาณนั้นเสร็จเแล้วเฮ็ดกินแล้วแล้วก็จากไปอาบน้ำอ่อเนาะพี่น้องแล้วบนี่ก็ช่วยมากกับไปอรงเทียน ประมาณบางทีกับไปโรงเรียนซ่านะแบบเบียกในเทือนมันจะร้ายแน่หนึ่งโดยโดยเพราะว่าเฮาอาศัยอยู่น้าป่าเนาะโดยเพราะว่าเฮากะต้องแบ่งเบาโนละเนาะครอบครัวเพื่อนคุณเจ้าอยู่สามคนบ่อยู่เฮือนนะแม่อยู่สามคนโดยคืออ้ายกับเพื่อนอ่าเห็นเบียกเข็นงานเพื่อนกับไปรับจ้างคู่มือบ่เพื่อนกันละเพื่อนกับไปไปทุกมือบางทีโดยโดย โดยคือหับจ้างวันสาวพันเนาะกับบต่างยังกับน้องสาวเฮาไม่ปาเอ้<ด>คือไอ้รตีแหละ,ละน้องเอ้ผ่านมาที่ว่าสายบุญเพินเขามาหาซุมไอยเล็กๆ<ด>ทางซุมไอยก็ไปร่างจานน้องลรตีเพินก็ไปล่างจาน,ล,นล่างจา,า,งจานี่แต่ปีไก,ก่ก็ยังสาวพันได้น้องหลาเอ้ปีนี้ก็ยังสาวพัน<ด>คือเก่า<ด>ยังบกขึ้นราคาเนาะประมาณ4ี่สบาทพี่น้องเอยเนาะเบิดเบิดบ้ดมือน้นองรตีเพินเพินกับล่างจานคือเจ้าคือ มันมันกเก็บบบได้แลน่นอนล่ะเนาะเงินวันเสาร์พันปันนีข่าวขุเคียนบัดนี้เพิ่นเก็บเทื่อละเท่าไดบัดนี้หันนางเท่าไรเท่า่เท่าไรสิประมาณเน่ยใครเลือกเพิ่นกับเ็นท้าโบมีเพิ่นกับอยากเอาหน่อยๆลงบ่หรือว่ายังไงแบบเพิ่นก็ให้แบบเศรษฐกิจมันอันนั้นมันยากนะโดยโดยเอาตามเศรษฐกิจบ่โดยเออเพราะว่า โดนเพื่อนจะเก็บเทือนเนาะเพราะว่าในห้องเรียนก็ลายคนแน่ยภูรหะภูริซิบประมาณนี้ก็ตื่นกันเนาะแบบเวลามีเทศกาลหรือมีงานต่างๆประมาณนี้โดยวันละเาวพันพี่น้องโอ้ยเนาะแต่ว่าได้เาวพันมานี่สิบพันเอาไว้ได้สิบพันอ่ะอันโฮมไว้และสิบพันนะ คือไปโรงเรียนโดยนะคือความฟันน้องม่อมตอนนี้นะสมมติว่าคันโฮมเงินสมมติมีเงิน้ะกะคือน้องหลานอยากได้อย่างตอนนี้ชุดๆนะน้องหละ่ะอยากได้รดอยากได้ลดโดยอ,อ่าคือน้องม่อมนี่อยากได้ลดมาแล้วน้องมอง่อมคิดคิดไว้า่าจะใช่ประมาณแบบใดฮะน้องหละ่ะได้ลดมาในบอกโดยเขาก็จะใช่แบบหนึ่งแบบเขาไปรับจ้างเขามันก็จะใบอนาโดย มันก็นสบายตัวเองแล้วก็มีเวลาว่างเขาก็ับมาหาพ่อแม่โดยกัขับไปรงเฮียนเพราะว่าห่าบ่มีลดกับการที่ว่าห่าบ่มีลดเนาะเขาไปรับจ้งางยังกะถือว่ายากเลยยังเ้นน้องมันคือเป็นไม่ยายไม่ยิ่งเนาะพี่น้องเพราะว่ายัางน้อยนะอีกอย่างยังน้อยก่อนทั้สิบไปกะย่างไปอีกมันบอกไกลไกลห่านที่ว่าบอนนอ้องคนไปล่างถั่วล่างจานพี่น้องคือจะมาคํากะ คิดยานเนาะย่านคนอะไรก่อนจะคิดยานอ่ะในบ่อนทีเขาเคยอยู่ฮป้าว่ามันมีคนดึงกระเป๋าเด็พวก<อ>ที่เขาเจาหลานนะโดยโดยคือแบบมันมันโค้งบนางบนหันมันกจะมืดมันมันโค้งในบ่อนทางมืดคือหอดบอนหันคือแหลนเลยมันบอกกอยายแบบเริ่มยางไว้แล้วเริ่มยางไว้แล<อ>้วก็ชิแลนแล้วโ,โดยโดยฮนันแหลนเนาะกายยากแน่พี่น้องคือชมัมวโมงว่าคือน้องหลานนี่ เก็บโฮมก่อนจะได้ก็บโบนเม้นง่ายเนาละล่ะเนาะคันว่าเก็บโฮมพี่น้องมือละสิบพันจะต้องเก็บมือซาบาโดยอ,อีกซาบาทก็จะซื้อกินประมาณนี้เนาะเพราะว่าโดยถ้าว่าบ่มีก็บ่ซื้อถ้าบ่าจําเป็นอนี่ยคือไปโรงเรียนนี่แต่ละมือมือเท่าไรหันงังมืออ่าประมาณสิบซาพันนี่แหละสิบซาพันก็เพื่อไหวเนาะเป็นเก็บหันหน,นู่นนั่นนี่ต่าง,างๆพี่นออ้องเอ้ย โดยถ้าว่ามีรถเป็นของเจ้าของก็ได้เที่ยวไปมาหาสู่กับพ่อแม่ก็สะดวกสบายขึ้นเนาะเพราะว่าได้รถกะดีแนวหนึ่งพี่น้องเลยเพราะว่าน้องเพิ่นจะไปหาหับจ้างอีกยังก็บสบายแน่นนโนละเนาะอะไรเนาะเห็นอย่างไดแม่ป้านั่งฟังลูกสาวว่าพี่น้องเลยจนเพินเนาะป้านเนาะภูมิมใจว่าแม่ป่าที่ว่าน้องเพิ่นแบบเป็นเด็กกระตันยูฮูคุณอย่างซี่นะภูมิใจโดย ดีใจลูกมากกับพอได้แบ่งเบาเนาะพ่อได้คันว่าลูกบ่มา่าในก็โศกเศร้าได้เบิ่งเจ้ากับป้บา,บาเลยบ่มากระสุกเศร้าเออเคยกินหอดแบบแม่อย่าอบ่ได้มาเฮงๆจังมาเธอหนึ่งละก็แบบเวลาเขาเขาขิดฮะพ่อแม่เขาเขาจะบ่ท้อเล<อ>ยเขามีกำลังใจเห็ดยังเขาก็มีกำลังใจบ่โดยมันจะบ่เห็นให้เอาโทษบ่เห็นให้เอาขิดอีกยังแบบเวลาเขาจะมีความขิดเขาก็ขิดหาพ่อแม่เออ มันก็ต้านขึ้นมาพลังเขากันพะว่าเฮาเอาพอเมเป็นแห่งผักดันอ่านแบบต้นวล่ังจ้านเเมื่อยคือต้องคิดเห็นหนาพอแม่โลดมันจะบ่เมื่อยมันก็จะบบเมื่อยเห็นแล้วมันก็แบบก็ทำไม่ได้โดยโดยว่าน้องเพิ่นก็คิดถึกได้พี่น้องคันท้าสิไปคิดลบปลายกับอดี้นั่นแหละเนาะเขาต้องคิดบวกบวกมีบวกแล้วก็บมีส่วนร้ายจะบ่ลบบ่ลบเนาะพอยังเพราะอ่าแบบไรพี่น้อง คือเราภูมิใจในะในสิ่งที่เราเป็นประมาณนี้เนาะป่าเนาะถึงวัดสีหาเงินได้เมื่อสิบทอาพันแต่เราก็ภูมิใจประมาณนี้นะเนาะพะว่าเฮาเห็ดในสิ่งที่เฮาซ้ำเฮามีวัดสีสานุลาเนาะและเราก็ตั้งใจเฮียนเก็บเงินส่งเจ้าของเฮียนพี่น้องปีนีอ้อยู่ห้องมออยังก่อนนะังมอหามอหามอหกมอเจ็ดนอีกสองปีเนี่ยก็จบแหละพี่น้องเลยเนาะ,ะน้องเพื่อนนี่ส่งเจ้าของเฮียนจากปีก่อนเปตุ่ ประมาณส่งตัวเองเฮียนเนี่ยแต่อยู่เออปสี่ปสี่โดยอ่าปสี่ปหามหนึ่งมสองมสามมสี่มหาเดยร์มานี่จากปีหกปีหกปีโอ้ส่งอยู่ของเฮียนหกปีพี่น้องผู้ทางลุงน้อยเพิ่นมาอลไรพี่น้องเลยสบายดีลุงมาแต่ไซโน่เจ้ามาแต่เพิ่นเอาแจกเครื่องเออเพิ่นแจกเครื่องเดอ เพื่องอยู่ไซหาลุงเพื่อนบ้านไซบุญเอามาๆมามานั่งพผมหน้าพผมตากันวันนี้ลูกสาวมาอันมาหาเนาะเออยยิ้มแป้นเป็นพี่น้องเลยอ่าผู้ใหญ่บ่มาแจกฮะลุงนี่ผู้ใหญ่จะดีในสวรรค์ตลาดสวนใช้งานเออโดยเพป็นมาแจกแบบไรฮะเป็นขนมเป็นชิ้นเสื่อนี่แล้วเท่านั้นขนมชิ้นเสื่อเออเจเจ้าไปบ้านไซบุญพูดบ่ไปน้ำไผยฮะไปน้ำสาวลุง ออโดยโดยอะเะเขามาหาน้องเพื่อนมานีกับมาคนเดียวคือเกาสารลำพรบ่บาทมาบาอเทเพิ่นมาตำลังเนนะแต่ว่าสารลำพรเพิ่นติดธุระ้องสาวเพิ่นกระทมหาอยู่เนาะโดยแหละเนาะคือมานีเฮากับเขามาหา้องสาวลุงน้อยเอ๋เนาะจังได้ภูมิใจบ่ที่ว่าลูกเป็นคนอันกตัญญููคุณอย่างสี่หาลุง ปุ้งใจแล้วลูกหัจักผู้ใหญ่ผู้ใหญ่เนี่ยนะโดยเข็ดเบี้ยเ็ดงานพังความพ่อแม่คือน้องเพิ่นว่าแหละเวลาน้องเมื่อยนอ้องท้อต้องกินเห็นหนะ้าพ่อแม่แล้วน้องเพิ่นจะบ่เมื่อยโดยมีกำลังใจเข็ดเวียกเข็ดงานเนะพิ่นว่าเนาะใจลูกพ่อแม่นด้วยโดยไม่ห่วงกันแล้วแม่เป็นห่วงบ่มีพ่อแม่ทา,านใด้เนาะล่ะเนาะสิบ่เป็นห่วงลูกเจ้าของแต่ว่าคือเฮาเห็นแหละพี่น้องเนาะลุงกับป้าเพิน่นก็คือเฮาเห็นะนะนะ ลำพังสองสองสองแ่ากันย่างสีอนาแลเนอะลุงเนาะ<ม>ยังสี่บกุ้มแหละเพิ่นวะแต่กันยังดีบ่าน้อกเพิ่นเป็นขู่เป็นคนเนาะพอลุงเนาะ<ม>ที่ว่าหุจักเข็ดหุจักหาอะไรกะหุจักส่งเสริมอาจจะคลองทำเพี้ยนเนาะหลานเนอะตั้งแต่ปสี่พี่น้องหกปีสู่ดินล้นเนาะกว่าจะหอดมือนี้พี่น้องเลย พอตอนอยู่ปะสิปหาก็จะมารับจ้างขายเขื่อนเขาอยู่บ้านธานี่ดิพมาแล้วนะ้นองเขาบอกโดยมาแล้วแบบเป็นงานเป็นยังเลยบ่อแบบมาปิ้งขายยังเป็นปิ้งไก่ยังนะเคยบ่ยามดับหน้าเกี่ยวเขาไปเคยรับจ้างอยูบ่บ่ดำนาลกูกกะเคยไปนอนไปนอนดิโดย,โดยไปนอน,น,อนบระมานคนในเฮือนก็นจะท้าวไปรับจ้างป้าจุบ่มาเฮือนบ่มาจังได้เพราะว่าอยากได้เงินเขาดิโดย ขับเมาเลยสองมือไปกับไพหันังไปกับหมูเด้ถ้าโบมีหมูน้องก็จะบบไปไดยโดยโดยพี่น้องคือว่าเรื่องเห็ดไฮเห็ดนานี่กับพ่อได้เนาะล่ะเนาะเพราะว่าเราเราเคยสู่ซนมาแต่น้อยนะก่อนสิเป็นดำนานี่ไปดำน้ำน้ำเอ้ยน้องน้องโซตะกี้ดำน้ำโบเป็นเด้โดยโดยโบมีไพอกเนาะจะเป็นมาเนาะลุงเนาะ คือว่าเก่งแล้วน้องเลยอายุสิบเจ็ดปีแมนบอกอายุสิบเจ็ดปีสู่ชนพี่น้องก็ถือว่าดีลายเนาะเขาก็ซื่นสมและละเอยกะหวังวา่าผู้ใหญ่ใจดีใจบุญเพื่อนจะมองเห็นความดีของน้องเนาะพี่น้องเป็นเด็กดีกตัญญูต่อพ่อแม่เหตุใดคือน้องเพื่อนอก,กับโบมีอ่าว่าไง่ายๆกับโบมีในการอันเดินทางประมาณนี้แตะคือรถยังเส้นรถคือย,ยังและเนาะมาหาพ่อแม่กะ ลำบากคือแบบนี้แหลนะเนาะบางเถือกะป้บาบ้าทิดจังมาหาเพื่อนประมาณนี้เนาละลนะ่ะเนาะโดยม,มันยากมันยากน้ำหลบเพราะว่าซีมากะกัขันสียางมากกย่านนํำทางไงเด้อ๋อมันกะไกลเติบได้จากนี่ไปหาอันนี้ลักซิปเนะาะอล,ลักเจ็ดลักเจ็ดไกลเติบไปน้องเลยเจ็ดแปดเก้าสิบเนาะโดย,โดยออสามลักไกลเติบได้โดยโดยฮนะลยเนาะมือน,นี่ว่าให้ใหใหอ้พวเมือส่งหรือว่ายังไ๋นี่นะ <S 2> <S 2> en> เมื่อส่งก็ได้เนาะโอเป็นยังดอกประมาณห้าหกโมงคนละเออได้ได้ได้ได Saturday. แหละล NO ุงน anyway. ้อยเพิ่นก็มาจะเอาเครื่องพี่น้องเอ็มีผู้ใหญ่มาแจกบ่ลุงแม่นอจิติกเเออพนยูอันพี่น้องพนยูไม่กล้าบ่อยู่ตลาดจันทบุนี่น้าคนเราเองนี่เป็นกระตุกขนมสับู่นี่แหละของเด็กน้อยเลยเครื่องบริโภคนะโดยโดย ก็ว่าเพื่อนคนนี้มีสามคนได้สามท้องเออคือแบบเพื่อนหาคนเพม่อนก็จะให้าคนบอกเล่นไม่เลนงเชื่อโดยโดยอาจจะได้อิหลาอันไปพบไปพ่อกันคลิปต่อไปนั่นแหละเนาะสำหรับคลิปนี้มาหาน้องเพื่อนพี่น้องเลยได้โอ้ได้ลมได้ฟังคําเว้าของน้องเนาะถึงว่าจะน้อยแต่อายุได้พี่น้องแต่ว่าความคิดเป็นผู้ใหญ่เนาลุงเนาะความคิดเป็นผู้ใหญ่อความคิดก้าวไกลเนาะพี่น้องเนาะคือว่า ไอ้กะอ,ะอ,ะอะดีใจนําเดินน้องเด้อแะ้วก็สนับสนุน<ด>อ่าให้จะเป็นเด็กดีตลอดไปนะให้ทาหน้าที่นี่อ่าให้ดีที่สุดเดินน้องเด้อโดย,โดยจังไดก็สู้ๆเนาะอ่าจังไดคลิปนี้ลาไปแล้วเนาะพี่น้องจังไดก็เป็นกําลังใจให้น้องหม่อมเพื่อนเเด้อพี่น้องเนาะจังไดคลิปนี้สบายดีเด้อสบายดี